ข่าวด่วนครับทุกคน ตลกใหม่สาวน้อยเพชรบ้านแพง โพสต์ซึ้งถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดครับทุกคนตลกคนใหม่นะครับ แกชื่ออะไรครับทุกคนยาวเป็นตะเบิ่งใช่ไหมชื่อยาวเป็นตะเบิ่งใช่ไหมเพราะว่าแกพิมพ์บอกว่ายาวเป็นตะเบิ่งนะครับ ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับนะครับ แล้วก็โพสต์รูปนะครับมาลัยน้ำใจจากน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับลงโซเชียลหลังจากนั้นครับทุกคนแฟนคลับ FC เนี่ยก็โอ้โหกดแชร์กันรัวๆแล้วก็เข้าไปให้กำลังใจรัวๆกันเลยทีเดียวครับ อย่างที่บอกครับทุกคนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องมีน้ำใจนะครับให้กับ ทุกคนเสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับนี่เลยครับตลกตลกที่เพิ่งเข้ามาครับทุกคนน้องก็คงนึกถึงวันที่ตัวเองเข้ามานะครับ เข้ามาแล้วแบบว่ามาลัยยังไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้มีกำลังใจมากนักนะครับอุ๋งอิ๋งก็คงจะนึกถึง แล้วก็เนี่ยเห็นไหมครับทุกคนมีความเป็นผู้นำเนี่ยสูงมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งนะ มีความเป็นผู้นำแล้วก็มีความเป็นผู้ให้อยู่เสมอ นี่แหละเหตุผลที่แฟนคลับ FC ถึงรักน้องมากมายขนาดนี้นะครับทุกคนนะก็เป็นกำลังใจครับทุกคนให้กับตลกใหม่ หรือคนที่เข้ามาในวงใหม่ทุกคนก็แล้วกันนะครับสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับทุกคนอุ๋งอิ๋งอ่ะน้องจะให้กำลังใจเสมอ ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านคำพูดนะครับ หรือแม้กระทั่งรางวัลน้ำใจแบบนี้ น้องก็จะมีให้นะครับพี่ๆในวงเสมอ ซึ่งเป็นน้ำใจที่งามมากๆถ้าทุกคนยังจำได้เนาะคำพูดคำพูดหนึ่งที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยได้พูดให้กับน้องๆที่เข้ามาออดิชั่นนะครับ น้องบอกว่าใส่ให้เต็มที่นะครับ อย่ากักความฝันของตัวเองนะครับ มีความสามารถเท่าไหร่งัดออกมาให้หมดนะครับ เพื่อที่จะให้นะครับผู้บริหารเนี่ยได้เล็งเห็นนะครับ อุ๋งอิ๋งพูดคำนี้ครับทุกคนซึ่งน้องไม่คิดว่าคนอื่นจะมาเป็นคู่แข่งตัวเองนะครับ น้องคิดว่าคนอื่นเนี่ยเข้ามาเพื่อสร้างสีสันให้กับวงของตัวเองเข้ากับให้กับองค์กรของตัวเองนี่แหละทำไม คนในวงถึงหลายๆคนเนาะถึงเรียกน้องว่าเป็นบอสน้อย อย่างพี่ๆคอนวอยเนี่ยทำไมถึงเขาถึงเรียกน้องว่าเป็นบอสน้อย เพราะอุ๋งอิ๋งมีแนวคิดนะครับ มีทัศนคติกว้างไกลกว้างขวางนะครับเป็นคนกว้างขวางเหมือนบอสโจเนี่ยคือถ้าในคำว่าบริหารเนี่ยอุ๋งอิ๋งได้พ่อโจมาเต็มๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความใจบุญนะครับ เห็นไหมครับทุกคนเข้าไปทำบุญกันที่มูลนิธิเพื่อคนตาบอด หรือว่าโรงเรียนคนตาบอดเนี่ยอุ๋งอิ๋งพ่อโจไป เราเนี่ยนึกถึงเลยว่าตั้งแต่บอสโจตั้งวงมาเนี่ย บอสโจให้โอกาสทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของสายตา แล้วก็มีผู้พิการต่างๆ ที่เข้ามาอยู่ในวงแล้วมีความสามารถบอสโจเอาไว้หมด ในขณะที่วงอื่นเขาไม่บางคนเขาไม่เอานะครับ ทุกคนเขาไม่เอาถึงจะเสียงดีแค่ไหน อันนี้ไม่ใช่แค่วงการหมอลำเนาะหลายๆวงการครับบางคนเขาก็จะมีข้อจำกัดว่า คนพิการทางสายตาคนพิการทางร่างกายบางทีเขาไม่สามารถรับได้นะครับทุกคนเขาก็ไม่รับนะแต่บอสโจรับไว้หมด นี่แหละคือพ่อนะครับคนที่ให้โอกาสคนจริงๆนะครับเนี่ยครับทุกคนเห็นตลกที่เข้ามาอยู่ในวงเนี่ยเขาก็ได้รับโอกาสจากทางด้านบอสโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งคืออีกคนนึงเลยที่ เสริมนะครับเสริมโอกาสนะครับให้กับน้องๆเหล่านี้นะครับหลายคนก็เลยเรียกน้องว่าบอสน้อย นะครับบอสน้อย นะครับทุกคนก็ สำหรับอุ้มอิ่มเนาะก็นับถือน้ำใจจริงๆอย่างหลายครั้งเนี่ยเราเนี่ยจะได้เห็นนะครับว่าทางด้าน อุ๋งอิ๋งเนี่ยก็จะมีการมอบรางวัลน้ำใจนะให้กับพี่ๆในวงทุกๆคนนะครับเลี้ยงเนาะเครื่องดื่มพี่ๆในวงทุกคนอะไรแบบนี้ครับทุกคนน้องก็ถือว่ามีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆครับทุกคนเนาะก็นะเป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเนาะที่จะก้าวเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับซึ่งมันคือโอกาสครับทุกคนถ้าบอสโจเนี่ยเอ่ยปากว่ารับอย่างอุ๋งอิ๋งเองเนี่ยอุ๋งอิ๋งน้องก็ได้รับโอกาสจากบอสโจนะครับแล้วก็เป็นผู้ให้ นะครับพอน้องได้รับโอกาสน้องประสบความสำเร็จน้องก็เป็นผู้ให้ครับทุกคนไม่ใช่แค่ให้แค่ ศิลปินท่านนี้นะครับน้องให้ทุกคนในวงถ้า วันไหนที่น้องได้มาน้องก็ให้เหมือนที่หลวงปู่เสือเนาะเคยพูดกับน้องเอาไว้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้มาหนูก็ต้องให้ไปนะเพื่อที่คนในวงเนี่ยเขาจะได้รักแล้วก็ส่งเสริมกันนะครับทุกคนเนี่ย แล้วน้องก็ทำตามอยู่ตลอดอุ๋งอิ๋งเลี้ยงนะพี่ๆในวงอยู่ตลอดนะครับ เลี้ยงพี่ๆนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆในวงตลอดไม่ว่าจะเป็นเหล่าบรรดาแดนเซอร์อาจารย์นักดนตรีต่างๆเนาะทุกคนนะ น้องก็เป็นกำลังใจให้ เสมอ นะครับน่ารักมากอุ๋งอิ๋งน่ารักมากนะครับทุกคนแล้วก็เห็นไหมครับพอน้องเป็นคนแบบนี้ สิ่งหนึ่งเลยที่ตามมาก็คือ FC แฟนคลับรักเมตตา เขาเรียกว่าอะไรอีกอะงานเนี่ยมารัวๆกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นงานไลฟ์งานพรีเซนเตอร์ ล่าสุดเป็นนักแสดงนำภาพยนตร์คายอ้อ แล้วก็อีกหลายๆงานมากๆที่กำลังจะจ่อคิวเข้ามาทุกคนถ้าภาพยนตร์เรื่องนี้อุ๋งอิ๋งหรือว่าบอสโจเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับสิ่งที่ตามมาไม่ต้องห่วงเลย โฆษณาพรีเซนเตอร์ โฆษณาที่จะไปอยู่บนจอทีวีหรือว่าจอมือถือเนี่ย มาแน่นอนเชื่อคำพูดอุ้มอิ่มนะครับอุ้มอิ่มก็ค่อนข้างจะเห็นนะครับหลายๆอย่างในวงการนี้นะครับทุกคนก็เรามารอ support กันนะครับในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรในเรื่องของ สิ่งที่เรา เห็นมาโดยตลอดนั่นก็คือการวางตัวของน้องนะครับนะ ก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับแล้วก็พี่เวียงนฤมลนะครับก็ พูดถึงน้องนะครับทุกคนในแง่มุมของ เขาเรียกว่าอะไรการที่แบบอุ๋งอิ๋งอะ ดังมากๆยอมรับนะพี่เวียงก็ยังยอมรับเลยในความดังของน้องนะครับทุกคนแล้วก็แต่งเพลงให้กับน้องนะครับ ปังมากๆนะครับทุกคน นะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแส ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะ นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับนะแล้วก็สำหรับวันที่16นี้นะครับอุ้มอิ้มก็ฝากทุกคนติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับอุ้มอิ้มก็ได้รับเชิญเนาะจากบอสโจนะครับไปร่วมงาน ทางด้านบวงสรวงคลายอ้อเดี๋ยวจะไปเจออุ๋งอิงแล้วดีใจ นะครับไปเจอบอสโจนะครับไปเจอเหล่าบรรดาพี่ๆยูทูบเบอร์ขอบคุณนะครับบอสโจก็เชิญเราอย่างเป็นทางการก็คือให้เกียรติอุ้มอิ้มมากนะครับ คือบอสโจก็คือให้เกียรติเรามากเลยนะครับทุกคนนะก็ ขอบคุณพ่อโจมากๆที่ไม่ลืมอุ้มอิ่มเนาะก็ยังมีการแบบว่า เชิญอุ้มอิ่มตลอดเวลานะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับอุ้มอิ่มเนาะโดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับแล้วก็ยินดีกับพี่ตลกด้วยเนาะแกชื่ออะไรอ่ะทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ